ไม่เคยฝันอย่างนี้ถ้าฝันเคยฝันเห็นแต่ปลิงเกาะ ถ้าปลิงเกาะแม่นเลย
อืม
แต่นี่มันแปลกฝันรู้สึกสองสามทีแล้วรู้สึกแม่นนะ
อ๋อ ครับ
งวดที่แล้วเดี๋ยวเรา
แต่แต่เราไม่ได้สนใจ
งวดที่แล้วที่
อืม
ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ ขอนำท่านสู่ช่องร้อยทรัพย์นำโชคเลขเด็ดนำโชคมื้อนี้แอดมาที่ วัดทุ่งหลวง วัดป่าทุ่งหลวง เพื่อมาตามตัวเลข ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายงวดประจำวันที่สิบหก ตุลางวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหากท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว เอฟ ซี เข้ามาแล้ว คนอะไรคนละแซ่เด้อ มาฮอด วัดแล้วก็เข้าไปพบไปพ้อไปบอกไปคุยกับ
ยืมปากกาเอาปากกา
คุณยายคนฝันแม่น ว่าเพิ่นฝันจั่งใดไปเลยครับ
แม่หยกจ้ะ
ไม่ยก
แม่หยก
จ้ะ
อืม
อ่า
สวัสดีค่ะ
แม่หยกคนนี้สวัสดีครับ
ลูกสาวชื่อหยกเขาก็เลยเรียกแม่หยกค่ะ
อืม
ฝันเห็นว่าฝันดีมากฝันว่าไงครับ
โอ้ฝันแปลก
แปลก
ฝันแบบว่าลงไปในน้ำก็เลย มันเหมือนกับถ้าว่าปลิงก็ไม่ใช่มันตัวขาว สีขาวมันเจาะตามขาน่ะเป็นรู เป็นรูๆเลยแต่ไม่มีเลือด
เป็นรูๆเลย
จะเป็นรูที่ขา ก็เลยลุกลุกขึ้นมาแบบตกใจเนาะก็ขึ้นจากน้ำมาก็เห็น ตรงขามันเป็นรูสอง สองรูอย่างนี้ก็บีบออกมันเป็นดำๆเป็นก้อนๆคล้ายๆจะลูกลูกไปก็คล้ายลูกน้อยนาน่ะ ลูกน้อยนาน้อยๆน่ะทำไมไปอยู่ในขาก็ไม่รู้
อืม
สองลูก
สองลูก
จ้ะ แต่แต่เป็นรูนี่ไม่มีเลือดเลย ดีเหรอไม่มีเลือดถ้ามีเลือดน่าจะดีนะ
อืม
จะได้เงิน
อืม
อ๋อ
มันไม่มีเลือด
ครับ
จ้ะฝันแค่นี้
ถ้าตีเป็นเลขตีเป็นเลขอะไรฝันแบบนี้
ก็เลยว่าศูนย์เจ็ดมั้ง
ศูนย์เจ็ด
คิดว่าศูนย์เจ็ดถ้าไล่ตามนั้นนะ
ทำไมเป็น ทำไมเป็นศูนย์เจ็ด สองรู
ก็ขาเนาะ
ขาโอเจิงอ๋อเจิงภาษาไทย
ขาอะไร ยายเจอ
เจิงภาษาเขมรเจ็ดอ๋อลืมไป
น้ำก็หนึ่งคิดว่างี้
น้ำคนหนึ่ง
น้ำก็หนึ่ง
ก็เลยเป็นรูก็เลยว่าหนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
ไม่
ปิงไม่
มันไม่ใช่ปลิงอ่ะ
อ๋อ
มันมันเหมือนเส้นได้ขาวๆเต็มไปหมดดึงออกดึงออก เป็นรูเต็มขาพูดแล้วก็ขนลุกอยู่แต่ว่ามันไม่มีเลือดแปลกที่ว่าไม่มีเลือด
อ๋อ
ทำมีเงินอีกถือว่าโชคดีได้เงิน
ไม่เคยฝันอย่างนี้ถ้าฝันเคยฝันเห็นแต่ปลิงเกาะ ถ้าปลิงเกาะแม่นเลย แต่นี่มันแปลกไม่เคยฝันอย่างนี้นะ
อืม
ค่ะ
มันเป็นตัวขาวๆอยู่ตามขาตามอะไรรูพรุนไปหมดเลย
อ่า เป็นตัวขาวๆใช้เส้นด้าย คล้ายๆเส้นด้ายอ่า
คล้ายๆอย่างนั้นแหละ แต่ยาวแล้วก็ดึงออกดึงออกบน พอดึงออกก็ตัวแค่นั้นดึงออกทำไมรูใหญ่แทน
อ่า
ก็เลยว่าหนึ่งศูนย์เจ็ดไล่ไปอย่างนั้น
แสดงว่านึกออกแสดงว่าออกเลขออกแน่นอน
ไล่เอาเอง ไม่รู้นะ แต่ฝันฝันที่ไรก็มันก็แม่นนะ
แปดท่าน ครับ
ถ้าบ้านป้านี่แม่น
บ้านเลขที่แกบอกบ้านเลขที่แกว่ะ
บ้านเลขที่แกได้ยินว่าห้าสอง แกก็มาด้วยนะเจ้าของ
มันเลยคือ
ไม่ได้นอนบ้านตัวเอง
อ่า
นอนบ้านป้าบ้านขนาด
โอ้โห
นอน
แบบ
อายุเท่าไหร่
บ้านป้าแล้วฝันแบบนี้บอกอ๋อ
ฝันรู้สึกสองสามทีแล้วรู้สึกแม่นนะ
ครับ
งวดที่แล้วเราแม่น
แต่แต่เราไม่ได้สนใจอะไร
งวดที่แล้วซีซีเต็มเต็มบอกฝันงวดที่แล้ว
อืม
แกแกไล่ซีซีแต่ทางนี้ไล่สี่ศูนย์
อืม
ก็เลยซื้อหนึ่งสี่ศูนย์ลอตเตอรี่มันออกซีซีเนาะ
ค่ะ
อืม
แม่อะไรนะแม่หรือกิน
แม่หยกจ้ะ
แม่
แม่ยกนะครับ
แม่หยก
จ้ะ
แต่
แม่
แม่ยก
ลูกชื่อหยกเลยเขาเรียกเรียก
แม่ยก
จ้ะเขาก็เลยเรียกกัน
แม่หยกเลย
หนึ่งศูนย์
ง่ายๆค่ะ
อืม
เจ็ดแล้วก็ห้าสองค่ะ
ลูกสาวชื่อหยก
ลูกสาวชื่อหยก
แม่ยก
จ้ะ
หนึ่งศูนย์เจ็ด
แม่แม่หยก
ห้าสอง
ฝันเนาะ
จ้ะฝัน
หนึ่งศูนย์เจ็ด
เลขความฝัน
ฝันแปลก
เลขความฝันแม่เนาะ
ฝันเปล
ฝันแม่นมาสองงวดแล้วนะ
แต่ก็ไม่รู้ยังไงเนาะ
ส่วนมากแม่ฝันแบบนี้มักจะออกไหมครับ
อืม
ก็ก็ฝันบ้านแกทีไรก็มันก็ออกนะไม่ว่าเราเลยแต่เราแต่แต่แบบแค่เล่าให้ฟังแล้วก็ไม่ไล่อะไรอย่างงี้นะ
อืม อืม
จะแบบไม่สนใจก็เลยอู้พี่ฝันแม่นตัวก็ว่า
ส่วนส่วนมากไปเที่ยวต่างประเทศไปอะไรบ้างไหมครับเลขตัวแม่น
อืม
ไปลาวไป
ไปลาวไปอะไรบ้างไหม
เออก็แบบไม่เคยเล่นไง
ไปไป
อืม
มันมันออกเหมือนกัน
อืม
แต่วันนั้นเขาว่าออกอยู่
ออก
ที่ว่าอุ้มลูก
อืม
เดินแล้วเขาบอกไล่ห้าแปดเก้ามันก็ออกเอง
อืม
อืม
ก็
อืม
ไม่รู้วันไหนนะ
ค่ะ
ก็ออกตามลาวเนาะ
แต่ไม่ได้ซื้อจ้ะไม่ได้เล่นเลขลาว
ค่ะ
แต่ ไอ้ไทยเล่นอยู่
อืม
ทุกงวดเลย
เล่นรัฐบาลไทยเนาะ
จ้ะ
อืม
งวดนี้จะซื้อซื้อตัวไหนครับไม่จะซื้อ
เอ๊ะงวดนี้เหรอก็
ถ้าจะซื้อนี่เลยไม่ได้นี่เลยใช่ไหม
ก็ ก็คิดว่าถ้าซื้อกับศูนย์เจ็ดเนี่ย
อ่า ศูนย์เจ็ด
จ้ะ
สองตัว
จ้ะ
ถ้าเป็นสามตัวก็
ถ้าสามตัวก็หนึ่ง
หนึ่งศูนย์เจ็ดอ่าหนึ่ง
หนึ่งกับสี่นี่แหละหนึ่งศูนย์เจ็ดนี่นะ
อ๋อ หนึ่ง หนึ่งศูนย์เจ็ดหรือสี่ศูนย์เจ็ดบ่
จ้ะ จ้ะ
อ่า
ก็ไล่ตามที่ฝันน่ะนะ
ครับ
แต่เมื่องวดที่แล้วเขาว่าซีซีแต่เราว่าสี่ศูนย์เนาะไล่ผิดเอง
ได้ผิด
อืม
พอกินไงกินเข้าไปก็ศูนย์อย่างนี้เลย
<chuckles>
กินก็สี่เนาะ
อืม
สี่กับสี่
จ้าก็เลยป้าไหนเอ๊ะ
สี่สี่
ฝันอะไรมีแต่กินกับกินอย่างนี้สี่สี่บ้อก็ว่า
สี่ กินภาษาเขมรเรียกว่าสี่นะสี่สี่
สี่สี่
จ้า
สี่ใบ
สีไซ
ซีไซอ๋อซีไซ
สับถ้าสีไซ ยุ้ยปัวโกนพังถ้าถ้าเดชสับทบานปัวโกนเฮ้ยแม่นเลย
นั่นเลย
อืม
แต่แต่งวดนี้ฝันเห็นแต่อย่างนี้มันก็แปลก ไม่รู้จะยังไงนะแต่มันแปลกไม่เคยฝันแบบนี้
เราอีรอบนั้นฝันว่า
ฝันว่าลงไปในน้ำเลยก็มันมีคล้ายๆปลิงแต่มันไม่ใช่นะ ถ้าปลิงก็สีดำอันนี้เป็นสีขาวยาว
สีขาวยาวๆคล้ายเส้นด้าย
ๆจ้ะ ขาย
อืม
เลยก็ขึ้นมาแล้วก็ดึงออกดึงออกก็เป็นรู
อืม
เป็นรูเต็มขาขาข้างนี้ ตกใจแต่ว่ามันแปลกใจที่ว่าทำไมเป็นรูแล้วไม่มีเลือด
ครับ
แปลกใจตรงนี้แหละ
เป็นรูเป็นศูนย์เนาะ
นี่ก็เลยคิดว่าหนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
ไม่รู้ยังไงนะ
น้ำหนึ่งเนาะลงไปใน
น้ำก็หนึ่ง
อะไรอย่างงี้หนึ่งกับหนึ่งกับสี่ค่ะ
ขาก็เป็นเจ็ด อ่า
หนึ่งกับสี่คิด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 ว่าอย่างนั้นนะ
เป็นแนวทางให้นอกจาก
เป็นแนวทาง
จ้ะ
ก็ลองดูเนาะคุณแม่เนาะเป็น
ให้เนาะ เป็นแนวทาง
จ้า
แนวทางเนาะ
ลองดู
เผื่อใครชอบเหมือนกัน
ก็เพราะว่า
อืม
ก็ฝันไล่มันก็ ถูกตลอดเองแต่เขาไม่ค่อยสนใจชอบไปซื้อเลขคนอื่นเขา
<chuckles>
ฝันทีไรออกทุกที
ก็ออกอยู่นะ
ครับ
อืม
ถ้าบ้านป้านี่แม่นอยู่แกแกจะจัดให้นอนหัวชนเสานะ <laughs> เสากลาง
อืม
เสาเป็นไร
แม่นเด้อ
เห็นว่าเสาเป็นไรเสาแบบนั้น
แกบอกว่าลูกชายแกได้บ่อย
หลังจากเสาตรงนั้น
อะฮะ
จ้ะแกบอกตอนลูกชายแกอยู่ฝันแม่นเลยแหละค่ะว่า พี่ลองนอนตรงนี้เด้อค่ะว่า
อืม
อืม
แล้วถ้าเห็นถ้ามืดแล้วแกจะไม่ไป นอนฝันแม่นนะนอนที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
แกมาด้วยตัว
อันนี้ก็เลยไปนอนตรงเสาที่ว่ากันแม่น
จ้า
อ๋อ
ก็เลยฝันแต่ว่าความฝันมันชัดเจนนะ
อืม
ชัดมาก
อ่ะคุณแม่ยกตัวเลขโชว์อีกครั้งครับโชว์ชัดๆนี่
นี่นะเลขความ
อืมเนาะ
ชอบสุดคือ
ฝัน
เลขความฝัน
ศูนย์เจ็ดเนาะถ้าสองตัว
จ้า
หนึ่งศูนย์เจ็ด
ถ้าสามตัวก็คือหนึ่งศูนย์เจ็ด
อะฮะ
ก็สี่ศูนย์เจ็ด
อืม
กับสี่ศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ดแล้วก็สี่ศูนย์เจ็ด
ส่วนห้าสองนี่คือบ้านเลขที่เนาะ
จ้า
บ้านเลข
บ้าน
จ้า
ที่ที่คุณแม่ไปฝันเนาะ
เลขที่ห้าสิบสอง
จ้า
ครับ
ไปนอนฝัน
คุณแม่ก็ชอบนะคะ
ฝันแล้วก็ ตีมาเป็นตัวเลขก็หนึ่งศูนย์
สี่ศูนย์เจ็ดแล้วก็หนึ่งศูนย์เจ็ดนะแต่ว่าไม่ได้เขียน
ศูนย์เจ็ด
จ้า
ให้นะเจ็ด
ครับอืม
อ่ะโอเคครับผมขอบคุณ
ครับ
สองตัว
คุณแม่
ขอบคุณ
ก็ศูนย์เจ็ดนะ
มากๆนะครับผม
คุณแม่ครับ
คะ
จ้า
ขอบคุณคุณแม่หยกมากๆ
ครับ
ครับผม
ครับ
นะคะเนาะคุณแม่หยกคน
ขอให้เอฟ ซีนำ
ค่ะ
ฝันแม่นนะคะทุกท่าน
ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายให้ร่ำให้รวยให้โชคให้มากับ เลขของคุณแม่เนาะ
จ้าจ้า
ครับก็เป็นแนวทางความ
สำหรับคลิปนี้แอด
ไม่รู้
ฝันของ
ร้อยซับ
ยังไงเนาะ
แม่หยกเนาะ
ก็ขอบคุณทุกไลค์
แนวทางไม่ยก
ซึ่งแม่
จ้า
ทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์
บอกว่าฝันทีไรมักจะออกทุกที
ขอให้ เอฟ ซีทุกท่าน
ก็ลองดู
ร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปสาธุสาธุสาธุ
เผื่อใครชอบก็เอาไปเสี่ยงโชคลอง
จ้าสวัสดีค่ะ